สวัสดียามเช้าๆ จ้าพี่น้อง บ้านพี่น้องฝนตกบ่จ้า มาตกลัดทางคนสิไปทำงานทำการไปโรงเรียนแท้น้อ ท่วมข้าวแล้วพี่น้องจ้า พุ้น ข้าวยังบ่ได้ขึ้นปานใดอยู่ ฮอดแต่คาข้อมือนี่มาท่วมแล้ว ท่วมเถียงนาน้อยแล้วพุ้นน่ะ ท่วมเถียงนาแล้วจ้าพี่น้อง ตกแฮงยามมื้อเช้า ตกแต่ตี 1 พุ้นเด้พี่น้องนี่ ยังบ่เซาอยู่ ยายว่าสิพาอันยายเฒ่าไปหาหมอ มันคือเป็นแนวนี้ล่ะ คือฝนตกแท้พี่น้อง หมอนัดคุณยายเพิ่น ตกแฮงอีหลี บรรยากาศดี อยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง ฝนเอียนแล้วก็พาพี่น้องลงท่งบัดนี้ เบิ่งแหน่พุ้น น้ำท่วมข้าวแล้วพี่น้องจ้า <laughs> สิได้กินบ่ล่ะนี่ เพิ่นสิได้หว่านใหม่บ่ โอ้ย บ่ได้พ่นขี้ดินอยู่ โน่น น้ำสาก็สิเต็มแล้วมันไหลลง มันจะได้กินข้าวไหมเนาะ โอ้นะ พ่อใหญ่ลาวเป่งลงสาพุ้นพี่น้อง ท่วมผักบุ้งแล้ว น้ำท่วมผักบุ้งโหลงเหลง โอ้ย ไหลบ่ทัน นี่ ทางพี้ ทางพี้ข้าวเพิ่นเขียวแล้ว เพิ่นหว่านก่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นหว่านก่อนมันก็เขียว พ่อใหญ่ลาวก็เป่งอยู่ มันไหลบ่ทัน ท่วมเบิดละ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ บรรยากาศน้ำท่วมข้าว โอ้ย คิดพ้อเป็นเด็กน้อยซั้นแหล้วบาด เล่นน้ำไฮ่นา เป็นเด็กน้อยเล่นน้ำไฮ่นา แม่บอกก็บ่ฟัง เก็บเห็ดหญ้าไปพร้อมพี่น้อง เห็ดหญ้านี่ เห็ดหญ้าคันแท เอาไปหมกนี่พี่น้อง โอ้ย มันก็ยากนี่ แล้วมันก็สิตกอยู่ มันครึมๆ อยู่พี่น้อง โอ้ย ปู โอ้ ไฮ่นี่คือท่วมคักแท้ ท่วมคักแท้เนาะ มันเกิดขึ้นได้บ่ล่ะ คือเลิกแท้ น่ะ นี่สา น้ำสาแล้วคือบ่เป่งวะ โอ้ย มันเป่งลงนี่ สาบ่ทันมีน้ำพี่น้อง โอ้ย ไคแต่เพิ่นหว่านก่อน มันเกิดแล้วพุ้น เขียวๆ ยายหว่านบ่ทัน มันจะขึ้นตุ่มน้อยๆ หนึ่ง บรรยากาศเสียงนกเสียงกา เสียงกบเสียงเขียดเนาะพี่น้อง ยามดำนา พู้นน่ะ น้ำ ยายลาวเป่ง หาแมงดาเป็นตาดีแท้ มันบ่มีดอกพี่น้องแมงดา บ่คือแต่กี้เนาะ แต่กี้หาแมงดา ซุมื้อมันไปหาไฟเขาเจ้าหมดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สิได้หว่านใหม่หรือสิได้ดำเนาะปีนี้ มันคือเป็นจั่งซี้ <laughs> ท่วมแต่หัวปีแท้เนาะ คันมันบ่ตกมามันก็สิบกอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเป็นตาหาแมงดาดี หาหอย หอยก็บ่มี จ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาพี่น้องมาเลาะท่งเลาะนา น้ำท่วมข้าว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้วคนบ้านนาแหน่เด้อพี่น้องจ๋า ช่องน้อยๆ ฝากกดติดตาม ฝากเบิ่ง ฝากแยงแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปละจ้า สวัสดีค่ะ